เอาจริงๆว่าทะลุมาฝั่งสุดฝั่งนี้ยังไม่เคยเดินมาเลยนะฮะนี่เป็นครั้งแรกแต่ว่าโห เสา Air asia ไกลเลยฮะ <laughs> เสา Air asia สุดโน่นเลยฮะ ด้านข้างจะเป็น เสาของ นกแอร์นะครับ นกแอร์ เสา15 14แล้วก็10 12นี่เป็นไลออนนะมั้ง
โปรดทราบเพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านณท่าอากาศยาน Donmuang กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใต้ตัวท่าน
12เหมือนไม่มีไลออนเหรอ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหายโปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยาน Donmuang Attention please. For security reasons, please do not leave your belongings unattended.
โอ เค เสา Air asia
They will be reviewed and supervised by Airport Security Officer. In case of loss, please contact Airport Information Counter. Thank you.
โอเคเดี๋ยวเช็คอินแล้วกันครับผม นี่เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวไปเช็คอินกับตู้ดีกว่า kiosk ง่ายดี
任何无人看管物品都随时会被机场安保人员取走或检查。
โอเคครับ
如您发现有物品遗失，请于机场文书柜台联系。谢谢您的合作。
จุดเริ่มต้นทางเลื่อนโปรดระวัง
Start of the walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อนโปรดระวัง
Start of the walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อนโปรดระวัง
End of the walk. Please watch your step.
จุดสิ้นสุดทางเลื่อนโปรดระวัง
End of the walk. Please watch your step.
จุดสิ้นสุดทางเลื่อนโปรดระวัง
End of the walk. Please watch your step.
จุดสิ้นสุดทางเลื่อนโปรดระวัง
End of the walk. Please watch your step.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน Air asia บินคุ้มคุณภาพครบในเที่ยวบินที่ FD 3025 FD 3025 ขณะนี้เครื่องพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดภูเก็ตณประตูทางออกขึ้นเครื่องหมายเลข 44 ครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ด้านสาธารณสุขและเพื่อให้แน่ใจว่ามีการสัมผัสกันระหว่างผู้โดยสารน้อยที่สุดครับสายการบินมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องโดยเริ่มจากโซนที่นั่งหลังสุดมายังหน้าสุด โดยเริ่มจากโซนที่ 2 ครับแถวที่นั่งที่ 20 ถึง 31 ตามด้วยโซนที่ 3 แถวที่ 6 ถึง 19 และโซนที่ 1 แถวที่นั่งที่ 1 ถึง 5 กรุณารอฟังประกาศลำดับถัดไปครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตรวจบัตรที่นั่งขอความกรุณาเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางโดยเปิดหน้าที่มีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่ง แสดงแก่พนักงานต้อนรับภาคพื้น และแสดงอีกครั้งแก่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินขอบคุณครับ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Air Asia Flight 3025 FD 3025 bound for Phuket International Airport is now ready for boarding gate number 44. In light of the current public health situation, we would like to seek your cooperation to ensure that you are only to have a seat and not marked as eligible while waiting for your flight. For your convenience boarding, please prepare your passport, open the photograph page and boarding pass ready for inspection by our gate staff and cabin crew on board. Thank you.
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับ และในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่ 3 ครับแถวที่นั่ง 6 ถึง 19 บนเที่ยวบินที่ FD 3025 ซึ่งจะเดินทางไปยังภูเก็ต ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข 44 ขอบคุณครับ Thank you for your waiting. At this time, we would like to invite passengers in zone number 3, sitting from row number 6 19 on flight FD 3025 bound for Phuket to board at gate number 4 44, gate number 44, thank you.
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ นี่คือประกาศพิเศษจากสายการบิน Air Asia ในเที่ยวบินที่ FD 3239 FD 3239 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารท่านใดที่มีบัตรที่นั่งแบบเช็คอินด้วยตนเอง ผ่านทาง mobile application ผ่านทางเว็บไซต์ Air Asia หรือผ่านทางตู้เช็คอินอัตโนมัติด้านนอก และยังไม่ได้ทำการตรวจสอบเอกสารจากเคาน์เตอร์เช็คอิน กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกหมายเลข 45 ประตูทางออกหมายเลข 45 ขอบคุณค่ะ